โยมทำสมาธิ เนี่ย กำหนด สติของเรา เราตั้งจิตแผ่เมตตาซะก่อนว่าให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง นะ เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นะแผ่เมตตาไปในทิศทั้งหลาย ขณะนี้เราก็จะเจริญซึ่ง สติ มีความระลึกรู้ อยู่ในปัจจุบัน ถ้าเรารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะบางครั้งกำหนดได้ยากก็จะนับลมที่เป็นคู่ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่ง หายใจเข้านับสองหายใจออกนับสอง ทีละคู่ไปจนถึงคู่ที่ห้า นะแล้วเราก็มาเริ่มคู่ที่หนึ่งใหม่ ไปถึงคู่ที่ห้าแล้วก็ถึงคู่ที่หก แล้วก็มาเริ่มตั้งต้นใหม่ จนไปถึงคู่ที่สิบ ถ้าการนับอย่างนี้นับได้ดีแล้ว ก็เปลี่ยนมาเป็นการนับเร็วๆลมหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่ห้า หรือหกหรือเจ็ดตามสะดวก ความพอดี หายใจออกก็ทำนองเดียวกัน นะเป็นการ ฝึกจิตของเราให้มีสติ อยู่ในอารมณ์อันเดียว <coughs> เพราะปกติเนี่ยจิตนี่มันจะมีความนึกคิดปรุงแต่ง อยู่เสมอ มันมีความนึกคิดปรุงแต่งอยู่เสมอนั่นแหละ จิตไม่สามารถที่จะ เข้าใจหรือเห็นธรรมะได้ นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า นะธรรมะนี้เป็นของเปิดเผยอยู่แล้ว นะพระองค์ก็มาตรัสรู้ คือรู้ความเป็นจริง นะของ รูปนามนี่เอง ก็เป็นอนิจจังทุกขังแล้วก็เป็นอนัตตา ในสมัยก่อนพวกฤาษีชีไพรเนี่ยบำเพ็ญฌาน สูงสุดถึงอรูปฌาน <coughs> ก็ยังบรรลุพระนิพพานไม่ได้ แต่เข้าใจว่าเป็นความสุข ที่สุดแล้ว มีความยั่งยืนถาวร แต่ว่าอันนี้ ก็ยังไม่ใช่ เนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย องค์มาตรัสรู้เนี่ย ก็มีพรหมเหมือนกัน พรหมก็เข้าใจว่าตัวเองนี้มีทิฏฐิ ที่มีความ เก่งที่สุดมีความสุขที่สุด แต่พระพุทธเจ้าของเราก็ทรมานจนละทิฏฐิมานะนั้นได้ นะ เพราะว่าพรหมนี่มีอายุยืนยาวมาก เมื่อมีอายุยืนยาวมากก็ เห็นว่าเขาไม่เวียนว่ายตายเกิด แต่พระพุทธเจ้าก็ทราบอีกว่าถึงจะมีอายุยืนยาวอย่างไร แต่ยังเป็นโลกิยะ ก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะฉะนั้นพระนิพพานเท่านั้นน่ะนะที่ <coughs> จิตว่างจากกิเลส จะไม่มีภพมีชาติ นี่เราจะปฏิบัติจิตของเราให้ เห็นพระนิพพานบรรลุนิพพานนั้นทำอย่างไร เริ่มต้นก็ต้องมา สร้างความดี ละความชั่วสร้างความดีทำจิตให้ผ่องใส อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา การสร้างความดี ในการให้ทาน ละความเห็นแก่ตัว การช่วยเหลือในกิจการงานน้อยใหญ่ของวัดของ สาธารณประโยชน์ทั้งหลายก็เป็นการละความเห็นแก่ตัว โดยตั้งมั่นในคุณธรรมคือมีศีล ห้าประการ มีศีลแปดในวันพระหรือวันหยุด หรือมีโอกาสก็เข้ามาปฏิบัติมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด มาภาวนา การสร้างความดีนี่ จะเป็นการที่จะพัฒนาใจ ให้มีความรู้ความเข้าใจ ในธรรมะนั่นเอง เพราะในเบื้องต้นนั้นมีคำว่าเรามีเราอยู่ นะนักปฏิบัติเพื่อจะละความที่ไม่มีเรา อันนั้นเป็นแก่นของคำสอนขององค์พระชินวร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อยังมีเราอยู่พระองค์ก็สอนว่า นะต่างคนต่างเกิดขึ้นมาแล้ว มนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดี ก็มีความรักในตัวเอง นะทุกคนก็รักชีวิต ของตัวเอง รักทรัพย์สินสิ่งของของตัวเอง ก็ไม่ควรที่จะเบียดเบียนกัน เรามีของรักของชอบใจก็อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทุกคนต้องการมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ก็อย่าทำลายสติ นะของเราเองในของมึนเมา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ต่างคนต่างไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ย นะ โดยการที่ว่าเมื่อเราทุกๆคนเมื่อทำทานก็ไม่ปรารถนาทรัพย์ของคนอื่นก็เป็นของเรา เมื่อเรามีศีล จิตใจของเรานั้นก็มั่นคงในความดี งั้นเราต้องพยายามละบาป อกุศลธรรมทั้งหลาย ทางกายวาจาแล้วก็มันเป็นบาป อย่างเหมือนพวกเรานั่งกันอยู่ในวันนี้จำนวนมาก ถ้าใครลืมของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เอาไว้ของมีค่าเราก็ไม่ต้องการ น่าจะเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเราก็ไม่ต้องการ เพราะอะไรเพราะไม่ใช่ของของเรา ศีลธรรมในใจของเรานี่ มีคุณค่ามากกว่า ในทรัพย์ภายนอก เพราะเราจะต้องเสียสละทรัพย์ภายนอกนี้เพื่อให้เกิดทรัพย์ภายใน เช่นการให้ทานเสียสละทรัพย์ภายนอก ถ้าเกิดอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในขึ้นมา เราเสียสละความสุขความสบาย ที่วันหยุดเราก็จะพักอยู่ที่บ้าน นอนตื่นสายๆก็ได้ เพราะทำงานกันมานะหกวันแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่เราก็เสียสละความสุขน้อยนั้น เพื่อจะได้ความสุขอันยิ่งใหญ่คือใจ ของเราที่มีความดีงาม ก็มาตั้งใจว่าจะมาทำบุญทำทาน มาตั้งใจสมาทานศีลปฏิบัติเนื้อฟังธรรม อันนี้เป็นของสำคัญ เพราะเป็นการฝึกฝนเอาไว้ ท่านบอกว่าเทวดาทั้งหลายในเทวโลกเมื่อถึงการฟังธรรม มีเทวดามาฟังเหมือนกันแต่จำนวนไม่มาก อีกจำนวนมากๆก็หลงไปในความสุขเพลิดเพลินไป เมื่อเรามีความอยู่เป็นสุขสบายแล้ว เราจะเพลินไปได้ นะ เห็นว่าไม่สำคัญเท่าไหร่ ในการเข้าวัดมาฟังธรรม คือเพลิดเพลินเจริญใจไปก็ได้ แต่นี่เราก็เสียสละในความสุขอันน้อยนั้น นะ แล้วก็ละสิ่งที่ไม่ดีทางกายวาจา เราต้องระมัดระวังให้มาก ถึงจะอยู่ที่บ้าน ที่ทำงานหรือมาวัด เราก็ต้องละ มาฝึกฝนอบรมแล้วไปปฏิบัติ ยิ่งอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวก็ดี ต้องระมัดระวัง ตั้งมั่นอยู่ในศีล นะ ยิ่งวาจาเนี่ยสำคัญ ไม่พูดเท็จ ส่อเสียดหรือคำหยาบหรือเพ้อเจ้อ ต้องฝึก วาจาของเราให้เป็นสัมมาวาจา สัมมาวาจานี้ก็เป็นอยู่ในองค์ของอริยมรรคมีองค์แปด เมื่อเราทำการงานชอบเป็นสัมมากัมมันโต ไม่เบียดเบียน นะคนอื่นไม่เบียดเบียนตนเอง มีการเลี้ยงชีวิตที่ชอบ อันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม อันนี้ก็อยู่ใน อริยมรรคมีองค์แปดประการแล้ว นั่นเรามีศีล นะ เมื่อเรามีศีลดีทางกายทางวาจาดี มีความเห็นที่ถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความดำริที่ไม่เบียดเบียน ตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ดำริไปในความเพลิดเพลินเจริญใจทั้งหลาย นะ ดำริในการเห็นโทษ ของจิตของเราที่มันมีความยินดี อยู่ในโลก เช่นนี้ก็เป็นความดำริที่ชอบ แม้ว่าเราจะมีทรัพย์สินสิ่งของมีอะไรที่เราชอบใจหลายสิ่งหลายอย่าง แต่เราก็พิจารณาเอาไว้เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นของไม่จีรังยั่งยืนอะไร วันหนึ่งเราก็ต้องจากไป นั่นเราจะไปไหน ถ้าเราไม่สร้างความดีเอาไว้ก่อน องค์พระชินวรก็ตรัสว่าเราจะประมาท อาจจะไปเกิดในภพชาติที่ไม่ดี ที่ต่ำกว่ามนุษย์ก็คืออบายภูมิ เราต้องมาหาทางที่จะปิดอบายภูมิให้ได้ คือตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไม่ไปเกิดในนรกหรือเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานภูมิ นะ ทำอย่างไร องค์พระศาสดาก็ตรัสว่าให้เราก็ต้องมาสร้างความดีมีศีลธรรม มีศีลห้าไว้เป็นปกติ เมื่อมีศีลห้าเป็นปกติการเกิดทางจิตใจของเราเกิดเป็นมนุษย์ ที่แรกเลยเกิดเป็นมนุษย์แต่ร่างกาย เราก็มีหูเหมือนกันแต่ไม่ชอบ ในการฟังธรรมไม่ชอบฟังอย่างอื่น มีอายตนะแต่ไม่สนใจในการสร้างความดีเอาไปใช้ ในทางที่ให้จิตเราตกต่ำไปสู่อบายภูมิซะส่วนมาก แต่ต่อมาเราเห็นโทษแล้ว เราก็ละเห็นประโยชน์ เราก็จะต้องมาขวนขวายในการสร้างความดี มีอายตนะอยู่ก็เอามาสร้างความดี ให้เกิดประโยชน์กับจิตใจของเรา เช่นว่าการเห็นสมณะนี้ก็เป็นมงคลของชีวิต พวกเรามาวัดมาใส่บาตร เราเห็นสมณะที่สงบ นะภายนอกใจของเราก็สงบไปด้วย เห็นสมณะที่สำรวมระวังเราก็ให้เกิดคติ ให้เกิดมีความสำรวมระวังกายวาจาของเราด้วย เห็นสมณะที่ท่านตั้งใจเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา สวดมนต์ทำวัด เราก็จะเกิดความรู้สึกที่จะประพฤติปฏิบัติตาม พัฒนาจิตจนว่าเกิดสมณะภายในใจของเราอย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมเป็นการพัฒนา ใจของเรา เหมือนองค์พระสารีบุตรพระมหาเถระอัครอัครสาวกเบื้องขวาเนี่ย สร้างบารมีมานานนะ บริวารของท่าน แปดหมื่นสี่พัน องค์เนี่ย ฟังธรรมของพระอัครสาวกพระองค์ก่อนของพระพุทธเจ้าเนี่ย สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ส่วนพระสารีบุตรตอนนั้นก็เป็นมหาฤาษีใหญ่ มีบริวาร แปดหมื่นสี่พัน แต่ปรารถนาใหญ่ต้องการเป็นอัครสาวก เบื้องขวาของพระพุทธเจ้าพระองค์หน้า เพราะว่า เห็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าในสมัยท่านเป็นมหาฤาษีแสดงธรรมไพเราะมาก มีสติมีปัญญามาก นะปรารถนาที่จะมาเป็น อัครสาวกฝ่ายปัญญาบ้าง นะก็ไม่ได้บรรลุซึ่งพระอรหันต์เพราะมีความปรารถนาที่สูงอยู่ แต่เมื่อชาติสุดท้ายท่านก็มีปัญญามากเหมือนกัน พบกับพระอัสสชิเถระ นุ่งห่มผ้าจีวรมีความเรียบร้อยบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ นะพระอัสสชิเถระนี้ เป็นไงเป็นพราหมณ์หนุ่ม ที่อยู่ใน จำนวนพราหมณ์นะ ที่เข้าไป เอ่อ เป็นลูกหลานของพราหมณ์ที่เข้าไปทำนาย มหาบุริสลักษณะของพระพุทธเจ้า นะพระโกณฑัญญะนั้นเป็นพราหมณ์หนุ่มทำนายว่าพระพุทธเจ้านั้น ต้องเสด็จออกบวชและสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกของโลก ส่วนพระอัสสชิเถระพราหมณ์นี้ ก็เป็นบุตรหลานของพราหมณ์ นะร้อยเจ็ดรูปนั่นเองนะ ก็ติดตามพระพุทธเจ้ามานะ อุปถากในที่สุดก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ฟังธรรมอนัตตลกนสูตร นะที่กรุงพาราณที่กรุง พาราณสีนั่นน่ะไปสิปัตนามฤคทายวัน คราวนี้พระสารีบุตรนี้เห็นพระสัชชิเถระ ก็สนใจว่าสมณะนี้น่ะมีความงดงามเห็นไหมมีอายตนะ ท่านมีตา ท่านก็มองในสิ่งที่เป็นมงคลเห็นสมณะเป็นมงคล ท่านมีหูก็ไปฟังธรรมะของพระพระอัสสชิเถระ นะ ว่าธรรมทั้งหลายนั้นมีเหตุเป็นแดนเกิดพระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงเหตุและความดับของธรรมทั้งหลาย คือธรรมทั้งหลายนั้นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง นี่แค่นี้พระสารีบุตรได้ ดวงตาเห็นธรรม พระมหาโมคคัลลานะได้ฟังธรรมจากพระสารีบุตรก็ได้ดวงตาเห็นธรรมอีกเหมือนกัน นี่สร้างบารมี นะมาด้วยกัน และสมัยที่พระสารีบุตรของเราอธิษฐานเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ก็ชวน ท่านโมคคัลลานะเถระ ซึ่งเป็นเศรษฐีไปปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ก็เลยสร้างบารมีกันมานมนาน ตอนที่จะเบื่อหน่ายในโลกก็เบื่อหน่ายพร้อมกันนั่นเป็นอัศจรรย์ทีเดียว นะมีความสนุกสนาน เพลิดเพลินเจริญใจแต่ยามเบื่อหน่ายก็เห็นว่าการละเล่นทั้งหลายความเพลิดเพลินทั้งหลายเป็นของไม่จีรังยั่งยืนหาสาระ หาแก่นสารอะไรไม่ได้สนุกสนานไปวันๆนะ เพราะฉะนั้นเราพวกเราต้องพิจารณาว่าเมื่อเรามีทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่อง อาศัยทั้งหลาย หาความจีรังหรือเป็นแก่นสารไม่ได้ นะควรที่จะแสวงหาซึ่ง ธรรมะ เอาไว้ในใจ เช่นพวกเรานี่แหละถึงจะมีครอบครัวมีหน้าที่การงาน ก็ปลีกเวลามานะแสวงหาซึ่งใจของเราเป็นสำคัญ เพราะใจตรงนี้จะไปเกิดในอบายภูมิก็ใจตรงนี้แหละ เพราะจะทำยังไง เราก็จะต้องปิดกั้นอบายภูมิซะก่อน นะโดยการมาฝึกหัดปฏิบัติ เมื่อมีศีลดีแล้ว นะก็ประมาณได้ว่าโอกาสที่จะไปเกิดในสวรรค์นั้นมาก สวรรค์ข้างหน้าด้วยสวรรค์ในใจในปัจจุบันนี้ด้วย และคราวนี้ใจยังมีความปรุงแต่งนึกคิดสงสัยวุ่นวาย นะ องค์พระศาสดาก็ตรัสให้เรามาเจริญพระกรรมฐานนั่นกัน เป็นบุญใหญ่ การทำพระกรรมฐานจึงเป็นบุญอย่างใหญ่มากทีเดียว ที่บุคคลจะมาสนใจมานั่งสมาธิภาวนานี่ให้เข้าใจว่าพวกเรานั้นน่ะ มีการทำทานมาเป็นปกติรักษาศีลเป็นปกติอันนี้ นับเป็นคุณสมบัติอันที่สำคัญของพระโสดาบันละ ที่เราจะละความเป็นตัวเป็นตน นะเมื่อเราทำทานเป็นปกติรักษาศีลเป็นปกติความโลภทั้งหลายนั้นก็ไม่มี ที่จะเอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของเรา ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่น เหลือเพียงแต่ว่าจิตที่ตั้งมั่นน่าจะมีปัญญาเราก็จะต้องมาระลึก ที่ลมหายใจเข้าออกความระลึกชอบนี้ก็เรียกว่าเป็นสติเป็นองค์หนึ่งในอริยมรรค จิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิไปพร้อมด้วยก็เป็นสัมมาสมาธิ เนี่ยก็อยู่ในองค์อริยมรรคมีองค์แปด ครบถ้วนบริบูรณ์แหละ เมื่อเรามีความเพียรพยายามในใจที่เรานั่งกันอยู่ปัจจุบันนี่แหละ นะรู้ลมหายใจเข้าออกจิตนึกคิดไปข้างนอก ปรุงแต่งไปในเรื่องต่างๆเราดึงกลับมา จิตคิดไม่ดีเราก็ละซะ ความคิดไม่ดียังไม่เกิดขึ้นเราก็พยายามไม่ให้เกิดแต่ว่าอย่าไปบีบบังคับ ตรงนี้สำคัญ เพราะเป็นธรรมชาติบางครั้ง สติเราอ่อนมาก กิเลสมีกำลังกล้ามันก็พาจิตของเรานึกคิดปรุงแต่งไป ในอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหลาย เราก็อย่าไปเดือดเนื้อร้อนใจ รู้ว่าอันนี้เป็นธรรมดา แต่ก็เป็นธรรมดาของคนที่ต้องการความดี อะไรก็ต้องการที่มันดีทั้งนั้น ความคิดก็ต้องการให้มันดีทั้งหมดให้ใจของเรามีแต่ความดีอันนี้มันเกินกำลัง ต้องระมัดระวังทำอะไรเกินกำลังแล้วมันจะเป็นของหนัก เพราะเป็นธรรมชาติของจิตนะมันน้ำมันไหลบ่าไปเมื่อไม่มีเขื่อนกั้นไม่มีจุดหมายปลายทางแต่ในสุดก็ต้องลงในทะเลมหาสมุทรนั่นแหละ ความคิดที่มันไหลบ่าไปอย่างไรก็ให้รู้ไว้ นะว่ามันเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร นั่นก็ไม่ใช่เรา เราไม่ต้องการความคิดที่ไม่ดี ถ้าเราต้องการความคิดที่ดีความคิดที่ไม่ดีเราได้ขึ้นมาจะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นก็ให้มีความรู้ไว้ว่า เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น พยายามละแล้วก็พยายามบำเพ็ญให้กุศลในจิตเกิดขึ้น ทางกายวาจาก็ให้เป็นกุศลทางจิตใจก็ให้เป็นกุศล ประคับประคองจิตของเราไว้ ได้ชั่วขณะหนึ่ง จิตสงบระงับขึ้นมาแล้วเราก็จะมีอานิสงส์มากที่ใจของเรานั้น มีความผ่องแผ้วได้ชั่วคราว เห็นไหมชำระจิตของเราให้ขาวขึ้นมาชั่วคราวแม้ขณะหนึ่งนั่นแหละ นะเราก็จะเห็นว่าจิตมีปีติมีความอิ่มใจมีความสุขใจ เห็นนะว่ารูปกายไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน บางครั้ง เราก็จะเห็นสมมุติบัญญัติขึ้นมาได้ ว่าสิ่งที่เราเคยยึดถือในวัตถุสิ่งของเข้าของทั้งหลายรูปนามทั้งหลายมันเป็นสมมุติทั้งนั้น หาเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเข้าไม่ได้สักแต่ว่ากาย เมื่อเห็นสักแต่ว่ากายตรงนี้เป็นวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นมาเป็นภาวนามยปัญญา กายเบาจิตเบา เห็นว่าโลกทั้งโลก สิ่งที่มีคุณค่าต่างๆก็เป็นของไม่เที่ยงตัวนั้น เทียบกับใจ ที่มีธรรมะเกิดขึ้นที่ใจนี้ไม่ได้ เห็นไหมว่าวัตถุสิ่งของภายนอกที่เราเสียสละไป เราก็จะได้คุณธรรมเกิดขึ้นกับใจ เมื่อเรามีศีล คุณธรรมของใจเรามันก็สูงส่งขึ้นมา เมื่อเรามีสมาธิเราก็จะเปรียบเทียบได้ว่า จิตที่มันวุ่นวาย เดือดร้อนปรุงแต่งกับจิตที่สงบนี้มันต่างกันอย่างไร แล้วจิตที่เราเห็นสมมุติบัญญัติเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามความเป็นจริงแล้ว แม้ว่าครั้งหนึ่ง มันก็จะมีความจำได้ชัดเจนแล้วว่ารูปนามไม่ใช่ตัวตน ในชีวิตนี้เราก็จะแสวงหาธรรมนั้นน่ะ ให้มากขึ้น ความเป็นอยู่ข้างนอกเราก็ต้องทำต้องมีอาชีพมีสัมมาอาชีพมีครอบครัวก็ไม่เป็นไร แต่ว่าจิตใจของเรานั้นก็จะต้องมุ่ง หาความสุขที่แท้จริง ก็คือธรรมะ จนสามารถลดละกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร เห็นแจ้งชัดตามคำสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาจารย์ได้ว่า รูปนามนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็ทำลายสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ได้ขาดสะบั้น อันนี้สำคัญมากเพราะอะไร สามด่านนี้เขาเรียกว่าเป็นสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำเนี่ยสามประการมันเป็นด่านที่แน่นหนามั่นคง ถ้าสังโยชน์เบื้องต่ำนี้มันถูกทำลายลงไปได้แล้ว นะที่เหลือนั้นน่ะ นะก็ไม่เกิน นะอีกเจ็ดชาติพวกเราสามารถทำลายได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ สามารถทำกิเลสให้เบาบางแล้วก็หมดจากกิเลส ไม่มาเกิดใน มนุษย์เทวดาจะเกิดเป็นพรหมแล้วก็จะนิพพานได้ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่กางกั้นจิตใจของเราเนี่ย ไม่รู้ความจริงก็คือนิวรณ์เนี่ยห้าประการ มีกามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจกุกุจจวิจิกิจฉา มันกั้นจิตของเราไม่ให้สงบสักทีหนึ่งเราต้องมาฝึกฝนมาอบรม ในเบื้องต้นมันก็ยากมันก็ลำบาก กว่าจิตที่จะสงบ สงบแล้วตั้งมั่นไม่นานมันก็หมดไปอีกจะทำยังไง ก็ต้องพยายามฝึกฝนอบรมจิตของเราไปอย่างนี้ ในที่สุดมันก็จะมีความสงบขึ้นมาบ้างผ่านจากนิวรณ์ห้าได้บ้าง เกิดสติเกิดปัญญาขึ้นมาบ้างเราก็เห็นว่าธรรมะ ของพระเจ้านี้เปิดเผยอยู่แล้ว พระพุทธเจ้านี้ก็อยู่ที่ธรรมะเราเห็นเมื่อไรเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้า ในใจของเรานี่เราก็เป็นพระสงฆ์นะที่แท้จริงเป็นสมณะ ภายในเราเห็นสมณะภายในก็จะเป็นมงคลของชีวิต จะปิดกั้นอบายภูมิได้ไม่ไปเกิดละ มาเกิดมนุษย์นี้ไม่มีชาติที่แปดก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ นี่เราต้องขนขวายกันให้มากใน โอกาสเวลาชีวิตของเราที่มีอยู่นี้นะต้องไม่ประมาท ให้สำรวจให้สำรวจดูว่าเรายังไม่มีศีลก็ให้มีศีล เรามีทานมีศีลแล้วเรายังไม่มีการสวดมนต์ทำวัดภาวนาก็ให้เพิ่ม การสวดมนต์ทำวัดภาวนาที่บ้านของเราให้มากขึ้นมีโอกาสก็มาที่วัด เรามีโอกาสก็ให้ฟังธรรมกันทุกวัน พร้อมทั้งนั่งสมาธิไปด้วย จะช่วยประคับประคองสติของเรานั้น นะให้อยู่กับกรรมฐานได้ง่ายจนในสุดก็สงบ อันนี้นะเป็นอุบายวิธีที่พวกเราต้องฝึกฝนต้องอบรมต้องพัฒนา ใจของเราเมื่อเราเดินอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปดแล้ว ก็สามารถที่จะเห็นธรรมได้พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่ามรรคผลนั้นนอกอริยมรรคมีองค์แปดนั้นไม่มี รอยเท้าในอากาศนั้นน่ะไม่มี นะเพราะฉะนั้นเรานี้ก็ต้องปฏิบัติให้จิตของเรานั้นน่ะ นะปฏิบัติจนเหลือว่า สามชาติชาติเดียวเป็นเอกพีชี ทำลายโลอาลาโลภะโทสะให้น้อยลงไปนั่นก็ นะจะเป็นพระสกทาคามี ทำลายกามกิเลสลงไปก็จะเป็นพระอนาคามีนั้นในสุดก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะทำลายซึ่งมานะทำลายอวิชชา นะทำลายความยินดี ในรูปราคะอรูปราคะได้นะพวกเรา ก็ต้องทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่านในกุศลทั้งหลายได้ แต่ในเบื้องต้นนี้แหละสำคัญให้พยายามรวบรวมกำลังจิตกำลังใจ ทำลายด่านแรกคือสังโยชน์สามนี้ให้ได้เด็ดขาดให้เป็นสมุจเฉทประหารก็ขอให้พวกเรานั้นผู้มีจิตศรัทธา ในพุทธศาสนาจงเจริญในธรรมทุกการทุกท่านเถิด